สวัสดีค่ะ วันนี้พบพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องออร่า พาแซ่บค่ะ หรือช่องกินกับหลัวนะคะ มื้อนี้เฮาสิอัดคลิปยามมื้อคืนนะคะ สีมันก็เลยสิเป็นแปลกๆจักหน่อยเนาะค่ะ เมนูมื้อนี้นำเสนอ
ต้มเส้น ใส่ไก่โอ้
แกงไก
แกง่ไก่ใส่เส้นร่อน
ใส่เส้นร่อน อุ้ยใส่วุ้นเส้น
เอาเส้นร่อนละบ้านเฮาอ๋ออ๋อผม พูดไทยไม่แข็งแรงนะ
ค่ะ ใส่ผักอีตู่นำนะคะ มาเลยค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ
ถ้าพูดไทยแข็งแรงถนัดพูดแต่สวัสดีครับพี่น้องประชาชนอย่า
อันนี้เป็นแกงไก่หลัวนะคะ อืม
ไม่ยอมลงทุน
โอ้ย ฉันขอซดน้ำกันเด้ออันดับแรก ว้าย
อืม
อันดับแรกค่ะนัวปลาแดกผงชูรสนะคะ
อืมอืมอืม
เธอ
อืม
เธอเห็นตาไก่ฉันบอ ปลามันก็เปล่าค่ะ
น้ำไปใส่หมดวะ
ถามเอาน้ำจิ้ม ห่างหายกันเป็นโดนนะจ๊ะ
อืม
เมืองแต่ได้อัดคลิปย่ำมือเลี้ยงโดด
อืม
นี่มือเว้นยาก
อืม
อยากนอนเว้นนะจ๊ะ
อืม บ่ได้ไปใส่เด้อห่างหายเป็นเดือน
นอนเว้นนะ
คุกก็บ่ได้ติด
นอนเว้นค่ะ สองคำสั้นๆส่งมานกันในบ้านเนาะจ้ะ อันนี้ได้แต่ละวันที่หกเจ็ดแปด
อืม
อืม อืม คุณนับ
ห่างหายไปนานเราไม่ได้ไปไหนนะพี่น้องประชาชนเราไม่ได้ไปติดคุกกันนะ
อ่า เนี่ย
ประหารชีวิตก็ยังไม่โดนนะฮะ
อืม
นะจ๊ะ
ไม่อยากโดนดิ
บอก
อืม โอ้ ยาวเส้นยาวแฮง
อืม
ใส่เส้นสองห่อนะจ๊ะ แต่ว่าไก่ขัวหายมาตัวซ้ำกับปั่นนี่แหละค่ะ
โอ้ย มันแพงมันแพง
เอ
ช่วง้โควิดเฮ็ดกิน
ย ดาวสินมาค่ะพี่น้อง
แอป
อืม
ร้อนๆนะพี่น้อง อืม
วุ้นเส้น
กิน แกงไก่ตัวละพัน
ฮะ
ลูกไก่ตัวละพัน ยำบะได้ถือแต่เงินควบควบ
ไก่ตีไนนะคะ
อยากก็อยากอยากก็อยากแกงไก่บ้าน
อืมไม่ค่อยอร่อย โอ้ยเอาน้ำซุปในเปียงเทน้ำใส่ก่อนนะอ้วน ตีนไก่
อืม
ใหญ่บ่น้อยสังเกตจากตีนนะคะ
อืมอืมอืม
ตัวใหญ่บ่ได้มันสิขาดทุน
อืม
เป็นตัวก็อยากทั้งบ้าน ทั้งนี้โต
ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสำหรับพ่อบ้านเด้อ
สามมือสี่มือแล้ว
ถ้าชอบไก่มักไก่นะครับกดติดตามให้น้ำนะเด้อครับลุงทิวาฟาร์มนะครับกดติดตามเลยนะครับ ท่านจะได้พบกับ ไก่สวยๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับเบาๆ อืม
ก็หาน้ำทำอยู่ก่อนอีก
อืม ราคาลาดหยานะครับ
อืม ลุงที่ว่าฟาร์มพนะจ๊ะ
ไก่ไซงอนพัฒนา อันนี้ก็ตีน
ไก่ไก่
อืม อืม
อืม สดน้ำบ่ทัน เป็นดูน้ำหมดก้อนแล้วจ้ะ โว้
อืม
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 บ่ค่อยได้ลงคลิป ยามมื้อเว็น ไปตลาดเช้าเนาะค่ะขายของยามมื้อเช้า
เดี๋ยวข้ามมา
ขายของยามมื้อเช้ากลับมาก็ต้องมาเฮ็ดไก่
อืม หาความรู้สึกมากไปข้ามมา
เขาบ่ได้ไปคาร์ม็อบ บักห่าเขาเอิ้นไปแสดงจุดยืน <laughs> เอ้ยปวดหัวหัวม่วนกันไปเนาะค่ะแต่เวลาสิหายใจก็บ่มีอยู่
อืม
อืม อืม โอ้ย หามึงเอ้ย ทำไมมึงอยากได้ผู้อื่นมึงอ่ะ ฝีมือไม่ต้องชูรสสู้ตายพะนะ
อืมท่านเสียหัว
อืม อืม ขณะนี้เวลา มันสี่ทุ่มหมดดิ
อืม
หัวก็คือเขาแรง เขาเศร้ากะเที่ยงกว่านะคะ เขาแรงกับสี่ทุ่มนะคะ ปีกแค่หน่อยนะ
อืม อืม สมนั่งสั่นแหละไปบอกอยากกินไก่บ้าน ฮะ
เธอได้กินแต่ยาชิ้นแล้ว
ตัวเดียว
เป็นตกแห้งหลาย
ไก่กูเลยตาย
โอแมน โอ้ มินหลายบอกคนเลี้ยงเดียวกันเลย เสียงแรกบินบกกะแห้งแห้งไปลงเพดานเครื่องหัวนะคะ ว้ายเส้นสองห่อก็จะกินหมดเรือ
ไม่ เหลือ อืม อืม อืม
อ่ะ
เสียหิวครับ อืม
อาจสิบ่เห็นเขาใส่ซอนกลางนะคะ
อืม
ได้ไปเลยค่ะเส้น
เรียนถือแต่เงินเนาะ
เหนียวนุ่มค่ะ วุ้นเส้นตายอย่างก่อน
ฮะ
ต้นยูคาลิปตัสดิ
อืม เพราะพอยุ่งโอกาสกัดกูมันแกงวุ้นเส้นเดี๋ยวใครจะตัด
อืม
กินหัวมันไป
อ่ะเอ้ยขลาดใจว่าแม่นั่นไตไก่ <laughs> ปะนั้นว่ามีแต่ผู้แขวบ่ดี หากินแต่ไตมัน
อืม
อืม อืม อืม
อืม
โอ้ย พาต้นนี่ หอมหวนหมดนึง
หยิบตัว
ขออนุญาตเพิ่มนะคะ รอบที่สองมาแล้วเด้อค่ะ
อืม
เติมน้ำออกก่อนค่ะ มีต่อด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปมันสิยาวนะคะเดี๋ยวสิจัดการต่ออยู่หลังไมค์ด้วยค่ะก็ฝากใครเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องออร่า พาแซ่บด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ลุงที่ว่าฟาร์มลุงที่ว่าฟาร์ม
ย <laughs>